สวัสดีค่ะ มาต่อกันค่ะกับตอนที่ ยี่สิบสาม ของเรื่องสามีข้าคือฮีโร่นะคะ นี่เป็นช่อง WANSUGAR Love Chinese Novel and Series ค่ะ แอดหวานเองค่ะ ตอนที่ ยี่สิบสาม นะคะ ก็หนิงอี้กับหลี่ผินเนี่ย ก็เล่นไปตามแผนการค่ะ เรื่องการเป็นผู้วิเศษนั่นแหละ หนิงอี้ก็บอกกับหลี่ผินว่านี่การที่ข้าได้พบเจอกับเจ้าถือว่าเป็นชะตาฟ้าลิขิตเจ้าอยากรู้เรื่องอะไรก็ถามมาได้ แล้วเขาก็ให้เขานั่งลงก่อนค่ะ หลี่ผินก็เล่าให้ผู้วิเศษหนิงฟังว่าเขากับภรรยาแต่งงานกันมาหลายปีแทนที่จะได้มีลูกหลานเต็มบ้าน แต่เขากับภรรยาพยายามกันมานานมากแล้วก็ยังไม่มีลูกสักที เขาขอให้ผู้วิเศษหนิงช่วยชี้แนะหนทางให้กับพวกเขาที หนิงอี้ก็บอกว่าที่ข้างเมืองเจียงหนิงมีหมู่บ้านชื่อว่าหว่าถังมีแม่น้ำสายหนึ่งไหลจากเหนือลงใต้ ข้าจะให้เจ้าไปหาหินที่แม่น้ำนี้ สิบแปด ก้อน วางไว้ใต้เตียงแล้วพวกเจ้าก็นอนลงบนเตียง ไม่เกินหนึ่งเดือนรับรองว่าเจ้าจะมีลูกหลานเต็มบ้าน มีเรื่องดีๆมากมาย หลี่ผินก็คารวะขอบคุณผู้วิเศษหนิงแล้วเขาก็ขอตัวออกไป เมื่อหลี่ผินออกไปแล้วเฉินฝางก็พูดกับหนิงอี้ว่าไม่คิดเลยว่าเจ้าจะรู้เรื่องนอกรีตพวกนี้ด้วยหนิงอี้ก็บอกว่าท่องยุทธภพน่ะต้องรู้วิชาพวกนี้ไว้บ้าง แล้วก็ถามว่าท่านล่ะมีปัญหาอะไรให้ข้าช่วยหรือเปล่า เฉินฝานบอกว่าไม่ต้องหรอกข้าไม่เชื่อเรื่องหลักลอยพวกนี้ แล้วอีกอย่างเจ้าก็ดูเหมือนกับ แล้วเขาก็ได้ยินเสียงหลี่ผินกับเฟิงหยวนแกล้งทำเป็นทะเลาะกันอยู่ด้านนอก เฟิงหยวนก็บอกว่าหนิงอี้เป็นสิบแปดมงกุฎตรงกับที่เฉินฝางกำลังจะพูด เขามีท่าทีไม่เชื่อหนิงอี้ว่าเป็นผู้วิเศษหลี่ผินก็ออกหน้าแทนว่าไปกล่าวหาผู้วิเศษหนิงแบบนั้นได้อย่างไร เฟิงหยวนจึงพูดขึ้นว่าผู้วิเศษอะไรกัน ดูเขาท่าทางยังละอ่อนอายุน่าจะยี่สิบต้นๆ จะเป็นผู้มีความรู้ผู้วิเศษไปได้อย่างไร เขาเป็นพวกคนหลอกลวงชัดๆหนิงอี้ได้ยินก็แกล้งทำเป็นบอกว่าพวกเจ้าสองคนน่ะไม่ต้องทะเลาะกัน ความจริงก็คือความจริงไม่ต้องเถียงกันไปหรอกนะพวกเจ้าไปนอนพักผ่อนกันเถอะ เฉินฝางยิ่งอยากพิสูจน์ก็เลยเรียกสองคนนั้นมาแล้วบอกว่าเรื่องนี้เกี่ยวข้องกับเกียรติยศของท่านกุนซือ ยังไงก็ต้องพิสูจน์ ฟงหยวนก็บอกหลี่ผินว่าถ้าหนิงอี้ทาย ที่มาที่ไปชีวิตครอบครัวของเขาได้ถูกต้องเขาถึงจะยอมเชื่อหลี่ผินก็เลยบอกว่าถ้าท่านผู้วิเศษทายเจ้าถูกล่ะแล้วเจ้าแกล้งทำเป็นไม่ยอมรับล่ะเฟิงหยวนก็บอกว่าให้เขาเขียนประวัติตัวเองไว้ในกระดาษแล้วค่อยให้หนิงอี้ถ่ายก็ได้จะได้เป็นการยืนยันว่าสิ่งที่เขาทำนายมานั้นถูกหรือไม่ เฉินฝางได้ยินก็ให้เฟิงหยวนเข้ามาเขียนประวัติตัวเองใส่ไว้ในกระดาษเฉินฝางถือไว้ในมือแล้วให้หนิงอี้ทำนายหนิงอี้ทำท่าทางจับยามสามตาแล้วก็ทำนายว่าเจ้าแซ่เฟิงนามว่าหยวนชื่อเหวินเฉียนที่จริงเป็น เจ้าของร้านค้ายาที่อยู่เมืองอู่แต่ตอนเจ้าแปดขวบเนี่ยพ่อของเจ้าติดฝิ่นทำให้ต้องตกอับแม่ของเจ้าหมดหนทางเลยพาเจ้ามาหาลุงที่เจียงหนิงแล้วยังถูกพวกที่ทวงหนี้จ้องและคอยไล่ตามอยู่ตลอดมีบ้านก็กลับไม่ได้เจ้าก็ไปอยู่ที่ห้องหนังสือของสำนักศึกษาถ้าข้าทายไม่ผิดแล้วก็หน้าอกข้างซ้ายของเจ้ามีรอยเหล็กที่พวกทวงหนี้เคยจี้ไว้ใช่ไหมล่ะ เฟิงหยวนทำหน้าตาตกใจเฉินฟางมาดูที่หน้าอกของเฟิงหยวนมีรอยแผลเป็นจริงๆเฟิงหยวนจึงพูดขึ้นว่าเขาไม่เคยบอกเรื่องแผลนี้กับใครมาก่อนเลยนะ แล้วเขาก็เปลี่ยนท่าทีเป็นว่านับถือว่าหนิงอี้เป็นผู้วิเศษจริงๆแล้วขอให้เขาช่วยชี้แนะด้วยเฉินฟานก็บอกว่าเจ้าเป็นผู้วิเศษใช่ไหมนั้นช่วยชี้แนะข้าด้วยแล้วเขาก็ให้สองคนนั้นออกไปก่อนหนิงอี้ทำนายว่าเนื้อคู่ของเฉินฝานนั้นเป็นสตรีที่มาจากตระกูลสูงศักดิ์มีความรู้มีความสามารถในการวาดภาพเดินหมากและยังมีความงามที่ล่มเมืองเขายินดีกับเฉินฝางด้วยที่ดวงมีคู่ครองที่ดีเช่นนี้เฉินฝางก็ถามว่าแล้วนางมีนิสัยอย่างไรมีวรยุทธ์หรือเปล่าหนิงอี้ว่าหญิงสูงศักดิ์ต้องมีกริยาวาจาชดช้อยงดงามจะมีความหยาบกระด้างใช้วรยุทธ์ได้อย่างไรเฉินฝานจึงพูดขึ้นว่าข้ามีชีวิตที่เสียเลือดอยู่บนคมดาบทุกวันเช่นนี้คิดว่าคงไม่เหมาะที่จะมีคู่ที่นิสัยแบบนี้ก็ถามต่อว่าวาสนาเช่นนี้มีวิธีแก้ไม่ให้เป็นไปตามนั้นได้หรือไม่หนิงอี้ทำหน้าตาจริงจังแล้วยื่นซองยาห่อหนึ่งให้บอกว่าดื่มกับสุรายิ่งทำให้รสชาติดีขึ้นสักพักเฉินฝานก็หลับไปเพราะฤทธิ์ยาที่เขาวางแผนไว้จนสำเร็จนั่นเองหนิงอี้ออกมาบอกสหายทั้งสี่ว่าเป็นไปตามแผนแล้วทั้งห้าคนกำลังจะหนีออกไปหนิงอี้บอกให้พาชาวบ้านที่มาด้วยกันไปด้วยทั้งหมดเดินทางมาจนถึงถนนที่ทางข้างหน้าจะมีจุดรับผู้อพยพลี้ภัยแล้วหนิงอี้ก็ส่งชาวบ้านทุกคนว่าให้เดินไปทางนั้นนะส่วนพวกเขาห้าคนต้องกลับไปเจียงหนิงชาวบ้านก็ขอบคุณเรียกเขาว่าท่านจอมยุทธที่ช่วยเหลือพวกเขาบุญคุณครั้งนี้จะไม่มีวันลืมแล้วก็แยกย้ายกันไป พวกหลี่ผิงรู้สึกดีที่ชาวบ้านเห็นพวกเขาเป็นจอมยุทธผดุงคุณธรรม แต่เสียดายที่พวกเขาไม่สามารถช่วยคนในเมืองเจียงหนิงได้ พวกเขาต่างไม่ใช่จอมยุทธที่มีฝีมือจริงๆ อย่างที่พวกชาวบ้านกลุ่มนั้นยกย่อง แล้วอยู่ๆก็มีเสียงดังมากมาจากพุ่มไม้ข้างทาง พวกหนิงอี้ก็ระวังตัวกลัวว่าจะเป็นพวกโจร กลายเป็นชาวบ้านกลุ่มใหญ่ที่ซ่อนตัวกันอยู่ แล้วพวกเขาก็ออกมา ท่านป้าคนหนึ่งถามว่าพวกท่านมาจากเมืองหลินอันเหรอ หนิงอี้ก็บอกว่าใช่ ท่านป้าก็จึงพูดต่อว่าพวกเจ้ามีอาหารไหม หนิงอี้ก็บอกว่าเรามาจากเมืองหลินอันจะมีอาหารได้ยังไง ที่นั่นโดนโจรยึดไว้หมดแล้ว ท่านป้าก็เลยพูดขึ้นว่าพวกเรามีอาหารแล้วก็เอาถุงเสบียงส่งให้หนิงอี้ บอกว่าญาติของพวกนางโดนจับอยู่ในหลินอัน อยากให้พวกเขานำเสบียงนี้ไปส่งให้คนที่อยู่ข้างในได้กินหน่อย หนิงอี้ก็บอกว่าข้ารับไว้ไม่ได้ สถานการณ์ในหลินอันเป็นเช่นนี้คงหาญาติพวกท่านไม่เจอ เขาขอโทษที่ช่วยพวกท่านไม่ได้จริงๆ แล้วพวกหนิงอี้ก็เดินกลับไปที่เจียงหนิง พวกเขาเดินผ่านชาวบ้านที่ต่างหน้าเศร้าหมองและรอคอยความหวังที่จะได้พบญาติที่ติดอยู่ในเมืองหลินอัน เด็กสาวคนหนึ่งมาจับเสื้อหนิงอี้ไว้แล้วบอกว่าพี่ชายช่วยพ่อกับแม่ข้าหน่อยได้ไหม แล้วนางก็หันไปขอร้องพวกหลี่ผินด้วย ในที่สุดหลี่ผิน เฝิงหยวน เซินเมีย เกาชิวต่างก็ตัดสินใจที่จะอยู่ช่วยชาวบ้านที่หลินอัน หนิงอี้ก็บอกเด็กคนนั้นไปว่าได้ได้ข้าจะช่วยพ่อกับแม่ของเจ้าเองไม่ต้องห่วง หนิงอี้กลับไปบอกท่านป้าว่าไม่ต้องห่วงข้าจะทำให้ชาวบ้านที่อยู่ในเมืองหลินอันได้มีอันจะกินแน่นอน พวกชาวบ้านที่หนิงอี้ส่งไปก่อนหน้าก็กลับมาบอกว่าแม้พวกเขาจะเป็นคนแก่ที่อ่อนแรง แต่ก็จะช่วยพวกท่านขนเสบียงไปช่วยชาวบ้านด้วย พวกเขาตัดสินใจว่าจะไม่หนีไปแล้ว แต่จะไปช่วยหนิงอี้รวบรวมเสบียงด้วย ภาพตัดมาทางเลขาของนายอำเภอ ได้มาแจ้งนายอำเภอที่นอนหลับอยู่ว่ามีกลุ่มคนได้มาอยู่ที่หน้าจวน บอกให้เราเปิดคลังเสบียงไปช่วยชาวบ้านที่หลินอัน นายอำเภอบอกว่าเป็นพวกโจรใช่ไหม เลขาบอกว่าไม่ใช่ขอรับ ท่านไปดูเองก็จะรู้ พอมาถึงนายอำเภอก็เห็นว่าเป็นเพียงชาวบ้านผู้หญิงและคนแก่เท่านั้น บอกว่านี่พวกเจ้าต้องการเสบียงใช่ไหมได้ได้แล้วสั่งให้เลขาไปเอาเสบียงมาให้พวกเขา สองถึงสาม กระสอบ หนิงอี้และสหายก็ออกมาบอกว่าแค่นั้นไม่พอ ข้าต้องการห้าร้อยตัน นายอำเภอบอกว่าเยอะขนาดนั้นข้าไม่มีหรอกหนิงอี้ก็บอกว่าถ้าอย่างนั้นท่านก็ไปขอมาจากตามบ้านหรือไม่พอก็ขออำเภออื่นมาด้วยก่อนฟ้าสางข้าต้องเห็นเสบียงห้าร้อยตันอยู่ที่นี่นายอำเภอบอกว่าถึงข้าจะมีพอแต่ทำไมข้าถึงจะต้องให้เจ้าด้วยล่ะหนิงอี้ก็หยิบกริชพกออกมานายอำเภอคิดว่าหนิงอี้จะทำร้ายเขาก็สั่งให้ทหารจับตัวเขาไว้หนิงอี้ก็บอกว่าไม่ใช่เจ้าดูให้ดีนี่เป็นกริชของฉินซือหยวนนะเลขาก็ไปหยิบขึ้นมาดูนายท่านก็บอกว่าเจ้ารู้จักหรือไม่เขาใหญ่เท่าข้าหรือเปล่าเลขากระซิบบอกนายอำเภอถึงกับเข่าทรุดแล้วก็คุกเข่าให้หนิงอี้บอกว่าสามอำเภอหลินอันยินดีที่จะช่วยรวบรวมเสบียงให้เดี๋ยวนี้ ชาวบ้านต่างก็ดีใจที่จะได้เสบียงนายอำเภอก็สั่งให้คนที่จวนช่วยกันขนเสบียงมาเขาบอกหนิงอี้ว่าตอนนี้ได้สามร้อยตันแล้วหลี่ผินจึงพูดว่าแต่ยังขาดอีกตั้งสองร้อยแล้วก็มีทหารกลุ่มหนึ่งขนเสบียงจากอำเภอข้างๆอีกสองอำเภอมาสมทบจนได้ครบห้าร้อยตัน จากนั้นเมื่อเฉินฝานตื่นขึ้นมาพบว่าตัวเองนอนอยู่บนรถขนเสบียงที่กำลังมุ่งหน้ากลับไปที่หลินอันเขารีบลงจากเกวียนมาหาหนิงอี้คิดว่าเขาหนีไปแล้วหนิงอี้เดินอยู่ข้างๆถามว่าท่านตื่นแล้วหรือเฉินฝานก็พูดขึ้นว่านี่ข้าหลับไปหรือนี่แล้วก็ถามว่านี่อะไรกันหนิงอี้ก็บอกว่าก็เสบียงห้าร้อยตันไงไม่ขาดแม้แต่นิดแล้วยังมีพวกผักผลไม้อีกพอให้ชาวบ้านอยู่ได้กันอีกสักพักหนึ่งเฉินฝานจึงพูดขึ้นว่าเขาหลับไปไม่รู้ตัวเลยหนิงอี้ก็เลยบอกว่าไม่ต้องห่วงหรอกไว้รอกลับไปที่ค่ายแล้วข้าจะบอกว่าเป็นผลงานความดีความชอบของเจ้าเฉินฝานก็ขอบคุณเขาแล้วถามว่าท่านเอาเสบียงมากมายขนาดนี้มาได้อย่างไรหนิงอี้ก็บอกว่าเรื่องนี้ก็เหมือนกับดวงชะตาคู่ครองของเจ้าเป็นชะตาลิขิตของสวรรค์ไม่ต้องถามอะไรมากหรอกเฉินฝานยิ่งเชื่อและนับถือในความสามารถว่าหนิงอี้เป็นผู้วิเศษจริงๆเข้าไปอีก จากนั้นภาพตัดมาเสบียงนะคะก็กลับมาถึงค่ายปาเต้าแล้วหนิงอี้ก็บอกกับเฉินฝานว่าสหายสี่คนนี้ต่างก็ไปช่วยงานพวกเรามาทั้งคืนเหน็ดเหนื่อยกันมายังไงก็ขอให้เขาเนี่ยอย่าไปนอนในคุกเลยจัดหาที่พักให้เขาดีหน่อยส่วนข้าเองเหนื่อยมากขอตัวไปอาบน้ำนอนสักหน่อยเฉินฝานก็บอกให้ซาเหรินฉางมิ่งคนที่คอยคุมหนิงอี้ไปจัดการเตรียมต้มน้ำให้เขาอาบและหาที่พักผ่อนให้ทั้งสี่คนตามที่หนิงอี้สั่งเขากลายเป็นคนที่เชื่อฟังมากแล้วก็ทำตามหนิงอี้ขึ้นมาทันทีเลย จากนั้นค่ะเฉินฝานเข้าไปรายงานต้าเปียวว่าเมื่อคืนนี้เป็นเขาที่ออกหน้าคอยปกป้องหนิงอี้สู้กับเหล่าทหารหลวงจนได้เสบียงมาเขาแต่งเรื่องใหญ่โตมาโอ้อวดซาเหลินฉางมิ่งต่างก็เชื่อที่เฉินฝานเล่ามาว่าเป็นความจริงมีเพียงต้าเปียวคนเดียวที่ไม่ค่อยเชื่อก็ถามว่าเมื่อคืนสู้กันหนักขนาดนั้นทำไมเจ้ายังดูสะอาดสะอ้านผมไม่ยุ่งเลยแม้แต่น้อยเฉินฝานก็อ้ำอึ้งตอบไม่ได้ต้าเปียวก็เลยพูดว่าช่างเถอะแล้วก็ถามว่าท่านกุนซืออยู่ที่ไหนข้าจะถามเขาเองแล้วสั่งให้คนไปตามเขามา เฉินฝานบอกว่าท่านกุนซือเหนื่อยมาทั้งคืนแล้วตอนนี้เขาไปอาบน้ำพักผ่อนและบอกตาเปียวว่าอย่าเพิ่งไปรบกวนเขาเขาเองก็ทำงานหนักมามากทั้งวางแผนการทำงานเอกสารช่วยพวกเราไว้มากและบอกให้นางต้องดูแลลูกน้องให้ดีๆหน่อยตาเปียวก็แปลกใจว่าทำไมแค่คืนเดียวเฉินฝานกลายเป็นพวกเดียวกับหนิงอี้ไปได้ทั้งที่ก่อนหน้านี้ไม่ค่อยจะลงรอยกันเท่าไหร่ เฉินฝานก็พูดขึ้นว่าจะว่าไปแล้วเขากับกุนซือก็ถือเป็นสหายร่วมเป็นร่วมตายกันมาแล้วต้องดูแลเขาให้ดีหน่อยลูกน้องก็เข้ามารายงานต้าเปียวว่าตรวจเสบียงเรียบร้อยแล้วพร้อมแจกชาวบ้านได้ทุกเวลาเฉินฝานเลยพูดว่างั้นจะมัวรออะไรอยู่พวกเรารีบเอาเสบียงไปให้ชาวบ้านกันต้าเปียวบอกว่าทำแบบนั้นไปไม่ได้หากเราไปแจกอย่างโจ่งแจ้งเนี่ยพวกเป้าเหวินฮั่นจะต้องมาแย่งชิงไปแน่แล้วนางก็ใช้วิธีให้คนนำเสบียงไปแจกให้ชาวบ้านตามบ้านทีละบ้านในยามวิกาลโดยไม่ให้พวกหัวหน้าเป้ารู้หงถีที่แอบปลอมเป็นชาวบ้านในเมืองหลินอันหลังหนึ่งก็ได้รับเสบียงที่ค่ายป่าเต้าเอามาแอบไว้ให้ด้วยนางเห็นแล้วก็คิดในใจว่าต้องเป็นฝีมือของหนิงอี้แน่ๆจากนั้นภาพก็ตัดมาหนิงอี้นะคะตื่นมาในตอนดึกนอนไปนานก็รู้สึกหิวค่ะก็เลยจะเข้าไปหาอะไรกินในครัวแล้วเข้าไปก็เจอเก่าสิวที่มาแอบขโมยหมั่นโถอยู่ในครัวหนิงอี้เลยพาทั้งสี่คนมาต้มโจ๊กกินกันหนิงอี้บอกว่าเฉินฝานไม่ได้ให้คนดูแลพวกเจ้าหรือหลี่ผินก็บอกว่าพวกเขาจัดหาที่พักให้พวกเราจริงแต่ไม่ได้จัดอาหารไว้ให้เกาชิวก็เล่าว่านี่ตอนอยู่ในคุกพวกเขาลำบากกันมากไม่ได้กินอะไรเลยหนิงอี้ก็ขอโทษบอกว่าเป็นเขาที่ผิดเองแล้วก็บอกว่าพรุ่งนี้จะจัดอาหารมื้อใหญ่ให้พวกเจ้า เฟิงหยวนก็พูดขึ้นมาว่าเห็นแล้วเขาก็นึกถึงฮูหยินของเขาที่เคยทำโจ๊กลังนกให้เขากินตอนนี้ไม่รู้นางจะเป็นอย่างไรบ้างเป็นห่วงข้าคิดถึงข้าบ้างหรือไม่หนิงอี้พูดว่าไว้รอจัดการเรื่องเสบียงเรียบร้อยแล้วพวกเรากลับเจียงหนิงกันแล้วเขาก็เล่าว่าข้าเองก็เหมือนกัน สองสามวันนี้ข้ารู้สึกว่าฐานเอ๋อนางอยู่ใกล้ๆข้านางยิ้มให้ข้านางเรียกชื่อข้า รีพินก็บอกว่าข้าก็เช่นกันหนิงอี้จึงพูดต่อว่าความสัมพันธ์ของท่านกับฮูหยินน่ะไม่ใช่ว่าลีพินเลยพูดต่อว่าบางอย่างไม่สูญเสียก็ไม่รู้สึกว่าสำคัญ เมื่อก่อนเคยเบื่อเรื่องที่ถกเถียงกับนางทุกวัน ตอนนี้กลับสงบเงียบแล้วกลับคิดถึงเสียงที่เคยถกเถียงกันทุกวัน เกาซิลก็บอกหลี่ผินว่าฮูหยินของท่านคิดว่าท่านตายแล้วนางก็แต่งงานใหม่ไปแล้วกระมัง หลี่ผินก็เถียงขึ้นว่าไม่นะข้าจะกลับไปหาฮูหยินของข้าเฟิงหยวนก็บอกให้เขาอย่าใจร้อนเสบียงของชาวบ้านอยู่ได้แค่สิบวัน พวกเราไปแล้วเขาจะกินอะไรกัน หลี่ผินจึงพูดต่อว่าแล้วยังไงล่ะช่วยได้ครั้งนี้แล้วจะช่วยได้ตลอดไปหรือ แล้วเขาก็โมโหฝั่งเถียนเลย ที่เป็นต้นเหตุของเรื่องทั้งหมดทุกคนก็บอกให้หลี่ผินสงบใจก่อนหลี่ผินกับเฟิงหยวนก็ร้องไห้บ่นคิดถึงฮูหยินของตนหนิงอี้ก็เอารูปฐานเอ๋อวาดหน้าของเขาตอนที่มาเที่ยวในตลาดเมืองหลินอันด้วยกันออกมาดูแล้วก็คิดถึงนาง จากนั้นภาพตัดมาที่ค่ายเชียนเว่ยหัวหน้าเป้าก็หยิบรูปวาดของซูหวานออกมาชื่นชมแล้วก็พร่ำเพ้อถึงความงามของนาง แล้วก็บอกว่าข้าจะต้องได้เจ้ามาครอบครองเจิงเปียวเข้ามารายงานหัวหน้าเป้าว่าสามวันมานี้การค้าเสบียงของเราขายไม่ได้เลยแม้แต่ข้าวสารสักเม็ดไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น หัวหน้าเป้าโมโหว่าตั้งสามวันแล้วทำไมไม่ไปสืบว่าใครอยู่เบื้องหลังเรื่องนี้กันแน่แล้วก็เล่าให้ลูกน้องไปตามสืบดู ทางด้านลู่หงถีได้แอบเข้ามาที่คลังดินปืนและพบกับช่างที่ทำปืนไฟนางส่งสัญญาณบอกให้เขาเงียบไว้ก่อนจากนั้นภาพตัดไปที่หนิงอี้ที่กำลังนั่งกินน้ำแข็งใสที่เขาเคยทำให้ฐานเอ๋อกินอยู่ตาเปียวก็เข้ามาหาแล้วเอาถ้วยน้ำแข็งใสไปกินนางว่าทำไมข้ากินไม่ได้เหรอหนิงอี้ก็บอกว่าไม่ได้ว่าอะไรนายท่านกินได้เสมอตาเปียวเอาปืนไฟคืนให้หนิงอี้บอกว่าข้าคืนให้แล้วแต่ว่าดินปืนยังไงอ่ะก็มีใช้ได้จำนวนที่จำกัดในค่ายมีกฎอยู่หนิงอี้บอกว่าได้คืนมาข้าก็พอใจแล้วต้าเปียวก็ปรึกษากับหนิงอี้ว่าเสบียงที่ท่านได้มาคราวนี้คงอยู่ได้ไม่กี่วันชาวบ้านผู้ลี้ภัยในเมืองหลินอันมีมากแล้วก็ถามว่าเขาจะเอาเสบียงมาอีกได้ไหมหนิงอี้บอกว่าไม่ได้หรอกตอนนี้สองอำเภอข้างๆก็เอาเสบียงมาช่วยพวกเราหมดแล้วภายในระยะเวลาอันสั้นคงเอามาช่วยอีกไม่ได้แล้วต้าเปียวได้ยินจึงพูดว่าข้าถึงได้ร้อนใจเมืองหลินอันนี้ข้าเอาชนะมาได้ชาวบ้านได้รับความเดือดร้อนเช่นนี้ก็เป็นความรับผิดชอบของข้าเช่นกันหนิงอี้ได้ยินก็พูดว่าไม่ต้องห่วงยังไงเรื่องเสบียงไว้ข้าจะหาทางเองต้าเปียวก็ขอบคุณเขาและบอกว่าต่อไป ไม่ต้องเรียกเขาว่าหัวหน้าแล้วให้เรียกว่าต้าเปียวหรือซีกวาก็ได้ แล้วก็บอกว่าเจ้าเป็นคนที่มีความสามารถ ถ้าเจ้าทำผลงานนี้ได้อยากได้รางวัลอะไรก็บอกมาเลย ภาพตัดไปทางด้านเจิงเปียวมารายงานหัวหน้าเป้าว่าที่เรานะขายเสบียงไม่ได้ก็เพราะคนของหัวหน้าหลิวแจกจ่ายเสบียงให้กับชาวบ้าน แล้วก็บอกหัวหน้าเป้าว่าทำอย่างไรกันดี เราลดราคาเสบียงดีไหม หัวหน้าเป้าว่าไม่ต้อง ข้าอยากดูว่าพวกมันจะแจกไปได้อีกนานแค่ไหน ภาพตัดมาทางด้านเฉิงกงนะคะ ก็มาที่คลังอาวุธมาตรวจดูปืนพกที่เขาสั่งให้ช่างเปลี่ยนจากปืนใหญ่เป็นปืนพกไว้ก่อนหน้า ช่างก็ทำสำเร็จเรียบร้อยตามคำสั่ง เซิงกงก็มาเปิดหีบปืนชุดหนึ่งตรวจสอบความเรียบร้อยแล้วบอกว่าราชวงศ์อู่มีดินปืนมากมายเช่นนี้ แต่กลับสร้างปืนใหญ่เทอะทะ นี่ไว้ทำไมกันไม่รู้หรือว่าต่อไปในสนามรบการใช้ปืนพกแบบนี้มันดีกว่าแล้วเขาก็พอใจในผลงานของช่างทำปืน บอกให้ลูกน้องตกรางวัลให้ ช่างทำปืนก็บอกว่าเขามีอาวุธชิ้นหนึ่งที่อยากให้เซิงกงดูอยู่ในหีบ เซิงกงค่ะจะไปเอามาดูนะคะ แต่ว่าฟางชงก็เตือนเซิงกงว่าระวังมีอุบายด้วยนะ จบตอนที่ ยี่สิบสาม แล้วนะคะ ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนรักษาสุขภาพกันดีๆ แล้วเดี๋ยวเราไปต่อกันตอนที่ ยี่สิบสี่ ค่ะ
นี่ก็เป็นทั้งหมดของ episode นี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องหวานชูก้า Love Chinese Novel and Series เพื่อจะได้ไม่พลาดชมเรื่องราวดีๆนะคะ แอดหวานอัปโหลดวิดีโอทุกวันจันทร์ พุธ และศุกร์ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามแล้วพบกันใหม่ในวิดีโอหน้านะคะ สวัสดีค่ะ